สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่นะครับของวันที่ ของวันที่ยี่สิบนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยเช้าก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อวานนี้หุ้นไทยเดินดีนะเดินดีเดินเข้าทั้งวันทั้งวันไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บนนะครับแต่พยายามที่จะให้พี่น้องทางภาคใต้แหละเข้านะครับเพราะว่ามันเน้นบนนะครับเขามีสิทธิ์คิดเล่นจะได้เฉพาะบนอย่างเดียวนะครับก็ก็เอาใจช่วยนะครับสู้สู้สู้นะครับอ้าวเช้านี้มีอะไรบ้างมาจดเอานะครับเช้านี้นะครับห้ากับหกนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับโอเคครับลืมเปิดไฟไม่น่าละหน้ามืดเลย เดี๋ยวดูก่อนนะ ยุงกัดได้ตบยุง จดเอานะครับจดทันเนาะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ โอเคครับโอเคครับ จดทันนะรอบเช้านะครับ ออกสิบโมงห้านาทีราวๆนี้แหละอ่าครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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  ครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ